เนี่ยฟ้าใสลุงหมอมาต้อนรับ พระธรรมยาตราหนึ่งเอ่อสองพันกว่ารูป เนี่ย อัญเชิญรูปหล่อทองคำหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับ
ตรงไหนที่มีจุดนั่งแล้วรวยแล้วก็ไม่มีใครวางของไม่มีใครนั่ง นั่งเลยเป็นที่ของเราเลย ถือว่าเป็นลักษณะ
เดี๋ยวจะให้หนูด้วย
อนุญาตให้ข้ามได้
นะครับ เห็นไหมครับฟ้าใสดูหลวงปู่ อันนั้นก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
เอาหมวกอยู่ที่มือซ้าย
บรรยากาศดีมากเลยนะครับดีมาก วันนี้แม้อากาศร้อน
ร้อนมาก
<laughs> เดี๋ยวก็จะเย็น <laughs> ช่วงเตรียม นี่ ทุกคนก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวมาโปรย <laughs> นี่
เหลือเวลาอีกสองนาทีครับใครยังไม่ได้โปรยจะโปรย โปรยด่วนเลยครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้
อยู่ในถุงใหญ่ๆนะเป็นถุงเล็กๆมาโปรยให้หมดเลยครับ ไม่มีใครไปหยิบเราไปหยิบมาโปรย
ก็ปอนสู้มากวันนี้แม่แม่เมนมา
จะไปโปรยไป เดี๋ยวถ่ายรูปให้เร็วๆดิ
ที่น้ำพุหน้าวิหารหลวงปู่นะครับ
มาดิลุกเลย
ผู้ประสานงานแจ้งมาว่ายังไม่มีคนโปรยเลย ไม่ทราบมีคนอยู่ไหมครับมีคนนั่งไหมครับหรือได้ยินเสียงผมไหมครับ อ่านะครับแล้วก็ ถุงเล็กๆนะครับโปรยเลยครับที่วางครับโปรยให้หมดเลย ครับโปรยให้หมดเลยครับโปรยให้หมดเลย ก็ต้องโปรยตอนนี้ครับก็เหลืออีกสองนาทีหมดเวลาโปรยแล้ว นะครับเหลือสองนาที
มาเร็ว
ตอนนี้ได้เวลาโปรย
นี่ไง สีม่วง
โปรยตอนนี้เลยนะครับ
อ่ะ
อ่า
เป็นไรจะค่อยไปติดไหม ของปอนก็ม่วงอ่อนไหมเหรอ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไวๆร้อนเท้า เอาถ่ายให้หน่อย วิดีโออยู่
นะใครมีที่นั่งแล้วต้องเข้าพื้นที่แล้วนะครับใคร
ก็ยืนบนเสื่อดิ
ไม่เป็นไร
ปูเสร็จแล้วก็ไปนั่งเลยครับนั่งทำใจ ใสๆนะครับ นั่งให้ตรงจุดด้วยครับ นั่งที่เสื่อนะครับ ที่ไม่ใช่เสื่อก็อย่าเพิ่งนั่งนะครับ
เอาปอนเอา
ถ่ายรูป ถ่ายเป็นรูป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
นั่งให้ตรงเสื่อที่เราปูให้เรียบร้อย
เอาไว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 
จะปูแค่สองวันสองคืนนะครับ
ไวไวไว นั่งให้เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่อุโมงค์เนี่ยก็ช่วยกันโปรยนะครับช่วยกันโปรยเสื่อ
เอ๊ะ โอ้ยแล้วเหรอ พี่ไปถ่ายนะ
เออแดดแดด
นะครับ ผู้เจ้าหน้าที่ผู้ประสานเนี่ยก็มาดูพื้นที่นั่งกันว่าจะนั่งตรงไหนอย่างไร
อ่ะเร็ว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 
นี่ไม่ใช่ที่นั่งนะครับที่อยู่ที่ผมนั่งนี่ไม่ใช่
พี่ถ่ายยังถ่ายด้วยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเออ
ที่นั่งอยู่ฝั่ง
ปล่อยไปก่อน
นะครับฝั่งที่มีเสื่อนะครับ